สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สวัสดีสุขุสุขคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ค่ะ วันนี้เกดสิ พาเขามาชมสวนคือเก่าเนาะค่ะ อากาศเป็นคือฝนสิตกนะคะ ฝนสิตก ลมหวนหวนนะคะ คลิปนี้เกดกะ จะเอาเลขของแม่แก้วนาคานะคะ แม่แก้วนาคามาฝากนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ งวดก่อนแม่แก้วนาคาก็ให้หนึ่งหานะคะหนึ่งหาออกสองหานะคะสำหรับไผนะคะที่เขามาแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เกดนำเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เก็บ เก็บบักทั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนฝนสิมาแล้วนะคะ ฝนสิมาแล้ว ลมนะคะ ฝนสิมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาเลขแม่แก้วนาคามาให้เบิ่งนะคะเนาะ ค่ะ ไปตามไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ เลขแม่แก้วนะคะ แม่แก้วนาคาค่ะ งวดก่อนนะคะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้นะคะ งวดก่อนเพิ่นให้ หนึ่งหานะคะหนึ่งหาออกสองหานะคะท่านผู้ชม ค่ะ เกดเอามาฝากนะคะ มาฝากเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทาง ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะเนาะ ค่ะ สำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้ว เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เกดนำด้วยจ้า ค่ะ เลขแม่แก้วนาคาก็มีสี่คู่นะคะ มีสี่คู่ นะคะ มีสี่คู่ มีสามสี่นะคะสามสี่ ห้าหนึ่งนะคะสามสี่ห้าหนึ่งค่ะก็ต่อมานะคะ ต่อมา ก็มีสองสาม หนึ่งสองนะคะ นะคะ เลขแม่แก้วนะคะ เลขแม่แก้วนะคะ นะคะ ไผเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า นะคะ มีอยู่สี่คู่นะคะ มีอยู่สี่คู่ สามสี่ห้าหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองค่ะท่านผู้ชม บ่หลายโตนะคะบ่หลายโต นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเกดพาไปชมบรรยากาศต่อเนาะค่ะเนาะเบิ่งทันอยู่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเด็กแม่แก้วนาคาเนาะค่ะเนาะ ขอไปชมไก่แม่ไข่อีกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ไปชม ในสวนนะคะในสวนอีกรอบ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากบรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า